โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี กัลยาณมิตรทิติมา กัลยาณมิตรไมเคิล ทาแลสกา และกัลยาณมิตรภัทรพรยังสิริ ส่วนพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรอุดมลักษณ์ กัลยาณมิตรแจ็คสเปนและครอบครัว กัลยาณมิตรบุญยัง กัลยาณมิตรบุญสอนมัจจิตธรรมและครอบครัว ทางด้านกัลยาณมิตรประมวลศิลป์และกัลยาณมิตรโดนัลด์ฮกแลนด์ เป็นประธานกองบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานค่ะ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทางยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระอาจารย์ชวพล พัทธชโว ซึ่งท่านค่ะได้บรรยายธรรมเรื่อง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สัทธาเทวมนุสสานัง โดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ การที่คนเราจะได้พบความสุข ความเจริญได้นั้น เราต้องได้พบครูดี และตัวเราเองก็ต้องเป็นผู้ฝึกตนที่ดีด้วย แม้ผู้เป็นครูเองก็ต้องฝึกตน และปฏิบัติตนให้เป็นที่เคารพ เลื่อมใสและศรัทธา อย่างนี้ย่อมได้ชื่อว่า เป็นผู้เจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ สัทธาเทวมนุสสานัง